สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมสู่ Satupdate ในช่วงนี้นะคะนิกเดินทางต่อค่ะมาที่ร้านพิชัยสเตอริโอนะคะและตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของร้านก็คือเฮียวิทย์สวัสดีค่ะ ต้องขออนุญาตถามนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ตั้งชื่อร้านจะนิยมเอาชื่อตัวเองมาตั้งแต่เนี้ยเป็นพิชัยสเตอริโอเป็นชื่อใครคะ
เป็นชื่อของคุณพ่อครับ
อือหือ
ตั้งแต่สมัยเป็นพี่ชัยพาณิชย์แล้ว
อ๋อ
ลูกๆจะตั้งกิจการอะไรก็จะเอาพี่ชัยนำหน้า
กระแสของจานดาวเทียมตอนนั้นที่มาเนี่ยสักประมาณกี่ปีแล้วคะ
ผมว่าน่าจะประมาณ5 ปีมาแล้วนะ
ว้าวแปลว่าเราเริ่มกระโดดเข้ามาทำจานดาวเทียมประมาณ5ปีได้แล้วแหละ
ฮะ ประมาณ5 ปีได้แล้วครับ
ลูกค้าเยอะไหม
ลูกค้าเยอะครับ
เราใช้ประเด็นอะไรในการขายจานดาวเทียมหรือว่าดึงดูดลูกค้าคะ
ปกติผมเป็นคนพื้นที่อยู่แล้ว
อืม
ลูกค้าบริเวณเขตอำเภอหนองโดนหรืออำเภอใกล้เคียงเขาก็จะมีความเชื่อถือ
ค่ะ
นะฮะ เชื่อถือมานานเขาก็เลยไว้วางใจเรามาตลอด
โอ้ จานดาวเทียมณตอนนี้ก็คือได้รับการยอมรับมีความเชื่อมั่นแหละโอ้โฮแล้วกระแสของจาน
ครับ
PSI OK ล่ะคะน้องใหม่ของเราถามนิดนึง
ก็ดีครับเพราะว่าบางที่เนี่ยต้องยอมรับว่ามันติดจาน C band ไม่ได้จริงๆนะฮะยังแฟลตตำรวจพวกเนี้ย
อือฮึ อื
มันค่อนข้างจะติดยากเพราะมัน
ม
3-4 ชั้น
อือฮึ
นะฮะ ก็เลยจาน KU band ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ
ว้าวงี้ก็ถือว่าขายง่ายเลยไหมคะในพื้นที่เรา
ขายง่ายครับ ขายง่ายติดตั้งง่ายครับ
โอ้โฮเรามีทีมติดตั้งเองเลยหรือว่าเราขายส่งให้ช่างอะคะ
ผมจะติดตั้งเองเลย
ว้าว
แล้วก็ลูกชายไปช่วย
อื้อฮือั
ก บเพื่อนคนอีกคนหนึ่ง
โอ้โฮนะคะไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากที่จะไปติดตั้งจานดาวเทียมแล้วเนี่ยยังมีงานอดิเรกหรือว่ากีฬาที่ชอบด้วยเมื่อกี้นิกเห็นนะคะคุณผู้ชมค่ะคือปั่นจักรยาน
ครับ
ทำไมถึงชอบปั่นจักรยาน
ผมว่าพอเราอายุมากขึ้นไอ้ที่เราจะไปเมื่อก่อนก็เป็นนักฟุตบอลนะฮะ
อืม
เราจะไปวิ่งอะไรมันก็เป็นกีฬาที่ปะทะกัน
อือฮึค่ะ
นะฮะก็เลยหันมาขี่จักรยานดีกว่า
อ๋อแล้วมันให้อะไรกับเราเสน่ห์ของมันคืออะไรทำไมถึงต้องชอบจากปั่นจักรยาน
ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายเราขี่ไปเที่ยวไป
อืม
ชมนกชมไม้ตกปลาอะไรก็ได้
โอ้โฮเป็นเหมือนอารมณ์ว่าเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ไปเที่ยวมากกว่า
ครับ
คือไม่ใช่จะไปจริงจังในการปั่นจักรยานเพื่อออกกำลังกายเท่านั้น
ต้องครับ
โอ้โฮยังมีหลายๆอย่างตามเส้นทางเนี่ยให้เราเรียนรู้อีกเยอะมากคุณเพื่อนช่างวันนี้นะนอกจากที่จะติดตั้งจานดาวเทียมแล้วเนี่ยการดูแลรักษาสุขภาพรวมถึงปล่อยอารมณ์สบายๆกับการเที่ยวแบบถีบจักรยานปั่นจักรยานนะคะก็น่าสนใจอีกเหมือนกันนะคะประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งสิคะสำหรับร้านเราเกี่ยวกับธุรกิจจานดาวเทียมเชิญค่ะ
ก็มีปัญหาอะไรถึงจะไม่ได้ติดทางร้านไป
อืม
ก็สามารถจะมาปรึกษามา แก้ไขปัญหาได้ครับ
อืมโอเคร้านอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ในตลาดนี่เองนะคะมีปัญหาก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตอนนี้แหละค่ะแต่ช่วงนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะขอบคุณค่ะ Satupdate ของเราช่วงนี้หมดเวลาแล้วส่วนช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับแขกคนไหนต้องติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โอเคทุกที่ดูฟรีตลอดชาติ
โอเคทุกที่ดูฟรีตลอดชาติ